สวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองวันนี้มีรถมานำเสนอสักหนึ่งคันนะครับ รถล้อสูงๆท้องสูงๆนะ ท้องนี่สูงนี่แบบว่าระดับใกล้ๆหัวเข็มขัดเลยนะครับ คันนี้ ซื้อชุดแปลงล้อสูงเหมือนแถมรถฟรีไปเลยนะครับชุดแปลงล้อสูงเนี่ยจะต้องมี 40,000 นะ ต้องมีเลยนะครับเพราะล้อก็หลายบาทแล้วนะ คันนี้เอาไป 38,000 นะครับ 38,000 บาทสเปคเครื่องยนต์3สูบนะครับคันนี้เป็น L 2000 นะKUBOTA L 2000 3สูบนะครับใช้งานได้หมดเลยแขนลุงแขนหลัง PTO เดี๋ยวพาลองให้ดูนะครับ แบตเตอรี่จัดให้ใหม่แล้วนะครับพัดลมอะไรจัดให้ใหม่แล้วแล้วก็มีรั่วซึมตรงไหนผมจัดการเก็บงานไปให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ 38,000 มาเดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะครับเดี๋ยวถือกล้องเองดีกว่า จะเหมาะกว่า คือรถประจำการเลย นะครับแห้งๆดีนะครับผมเก็บรั่วเก็บซึมไปแล้ว แบตเตอรี่จัดอามารอนให้ใหม่นะครับไปขึ้นเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการขึ้นรถนะครับ นี่ อาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับ ล้อนี่ ใส่ขนาดยางจัดให้เป็น 13.6 ขอบ 38 นะครับยางหน้าเป็นระดับเบอร์เดิมธรรมดานะครับ400 ขอบ 12 นะสตาร์ทเลย เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับยกหางวางหางปั่นวิดีโอให้ดู ยกหางวางหางโชว์หน่อย ยกเลย วางหางก่อน อ๋อติดอันนี้ ยกนะครับเป็นตัวล็อกการหันวางเลย วาง นะครับยก ใครที่เอาไปใส่ถังน้ำ200 ลิตรนะแจ๋วเลย วาง นะครับ วางแล้วยก เดี๋ยวยกเสร็จปุ๊บ ล็อกนี่ต่อเลยนะกันร่วง วางเลย ปั่น PTO โชว์หน่อย PTO ทั้งหมด4 speed นะครับเกียร์ด้านท้ายเป็น PTO 1 2 3 4โอเคนะครับปั่นใช้งานได้ปกติ เครื่องยนต์เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์นิดนึง จับให้หน่อยได้ไหม นะครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับมีระบายบ้างนะครับ แต่เครื่องยนต์ยังสตาร์ทง่ายอยู่นะครับ กำลังยังดีอยู่เดี๋ยวไปลองวิ่งดูนะครับฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายดู 38,000 ราคาไม่แรงนะครับ ไปลองวิ่งดู วิ่งเร็วอยู่นะเพราะมันเป็นล้อที่สูงอะ เสียงเกียร์เสียงท้ายนิ่มเงียบดี เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าไม้เหน็บอยู่ที่คอเสื้อผม พาดูนะครับใครหารถไปใช้งานนะครับล้อสูงๆโยงๆราคาไม่แพงนะครับราคาเท่าชุดแปลงล้อเลย เหมือนซื้อชุดแปลงล้อได้รถฟรีนะฮะ มาแล้วมาแล้ว เร็ววิ่งเร็วด้วยนะมันเป็นล้อใหญ่อะ เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยไฟ โอ้โหโคตรซิ่ง นะครับ 38,000นะเบาๆราคาเบาจัดเก็บงานเบื้องต้นไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ ใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0822388443 นุรถไถมือสองครับมีที่นี่ที่เดียวมีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่น ใครที่สนใจรถไถมือสองนะครับ มาแล้ว อ่ะสักหน่อย เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเก็บเลย เดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวก่อน วิ่งเร็ววะ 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 เร็วนะ ตรงกับงานใครบ้างนะครับไปหาฉีดหยุกฉีดยา ในร่องอ้อยในร่องข้าวโพดนะครับ จอดเลยจอดนู่นก็ได้ โอ้โหสูง ความสูงนี่ใกล้ๆฟอร์ดเลยนะถ้าฟอร์ดนี่จะเหลือนิดเดียวเลยนะอันนี้โอ้โห ใกล้ฟอร์ดเลยความสูงอ่ะ นะครับ ได้เลย 0822388443 นุรถไถมือสองครับลองดูดิจอดเทียบกับคันอื่น นะครับดูความสูงของใต้ท้องนะ ยังไงฝากไว้ด้วยครับKUBOTA L2000 0822388443 นุรถไถมือสองครับ